สองสามสวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องระบบสุริยะ
ระบบสุริยะคือระบบดาวที่ประกอบด้วยดวงอาทิตย์และวัตถุอื่นๆที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยมีดวงอาทิตย์ที่เป็นดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ และมีดาวเคราะห์ทั้งหมด 8 ดวง
แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงนั้น เราต้องมารู้จักคำว่าดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์กันก่อน โดยเราจะเริ่มจากดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์คือวัตถุใหญ่ในอวกาศ ที่มีแสงสว่างและพลังงานในตัวเอง เป็นวัตถุที่เป็นก้อนพลาสมาขนาดใหญ่ ที่คงอยู่ได้ด้วยแรงโน้มถ่วง และอย่างที่สองคือดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์คือวัตถุที่โคจรรอบดาวฤกษ์ ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่มีแรงมากพอที่จะมีแรงโน้มถ่วงดึงดูดตัวเองให้อยู่ในสภาวะสมดุล
ต่อมาเรามารู้จักดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะกันนะคะ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะมีทั้งหมด 8 ดวงค่ะ ได้แก่ดาวพุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส และเนปจูนค่ะ
สามารถแบ่งดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเป็นสองประเภทดังนี้ 1. ดาวเคราะห์ชั้นใน เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ดาวพุธคือดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุด และอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ดาวพุธไม่มีชั้นบรรยากาศเหมือนโลก จึงได้รับการขนานนามว่าเตาไฟแช่แข็ง เนื่องจากเวลากลางวัน ด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์จะร้อนจัดและมีอุณหภูมิสูงถึง 430 องศาเซลเซียส แตกต่างอย่างชัดเจนกับเวลากลางคืน ซึ่งหนาวจัดโดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่ -180 องศาเซลเซียส
ดาวศุกร์คือดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง แต่อยู่ใกล้และมีขนาดใกล้เคียงกับโลกมากที่สุด จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นฝาแฝดของโลก โลกคือดาวเคราะห์ลำดับที่สามจากดวงอาทิตย์ มีโครงสร้างหลักสามชั้น ได้แก่ เปลือกโลก แมนเทิล และแกนโลก ซึ่งประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิล เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีสภาพแวดล้อมอำนวยต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต
ดาวอังคารคือดาวเคราะห์ลำดับที่ 4 จากดวงอาทิตย์ เป็นดาวที่ได้รับการสำรวจมากที่สุด และคาดการณ์ถึงการมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนนั้น ดาวอังคารมีขนาดที่เล็กมาก และมีแรงโน้มถ่วงที่ต่ำมากเช่นกัน ได้รับฉายาว่า ดาวเคราะห์แดง เนื่องจากการออกซิเดชันของเหล็กบนพื้นผิวของดาวอังคารทำให้เกิดสีแดงหรือสีสนิมเหล็ก
และ 2 ดาวเคราะห์ชั้นนอก เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลดวงอาทิตย์ ได้แก่ ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน
ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 5 จากดวงอาทิตย์ มีมวลที่มากที่สุด ขนาดใหญ่ที่สุด และมีแรงดึงดูดที่สูงที่สุดเช่นกัน รวมถึงใช้เวลาน้อยที่สุดในการโคจรรอบตัวเอง โดยใช้เวลาเพียง 10 ชั่วโมง ดาวพฤหัสมีพายุหมุนเป็นจุดสีแดงขนาดใหญ่ ซึ่งมีบริเวณกว้างกว่า 25,000 กิโลเมตร และเป็นพายุที่มีอายุมากกว่า 300 ปีแล้ว
ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 6 จากดวงอาทิตย์ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองในระบบสุริยะ ดาวเสาร์หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา 10 ชั่วโมง 33 นาที สังเกตดาวเสาร์ได้จากวงแหวนรอบๆดาวที่มีความสวยงาม และดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ 7 ในระบบสุริยะ จัดเป็นดาวเคราะห์แก๊ส มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 50,724 กิโลเมตร นับได้ว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ดาวยูเรนัสหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา 17 ชั่วโมง 14 นาที
ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับสุดท้ายในระบบสุริยะ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ ดาวเนปจูนอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มาก แต่มีแกนกลางเป็นหินร้อนประมาณ 7,000 องศา